วันนี้ก็มาเรียนวิชา Color หรือว่าเรียงสีนะครับ นี่ใส่ ตัวนี้จิ๊กซอว์ต่อเรียบร้อยครับ1ถึง20 0ถึง20ครับ ใส่สี แต่ว่ายังเรียงไม่ถูกครับ คุณแม่ซื้อ อุปกรณ์ การเรียนมาใหม่ เอาไปนู่นเลยทีนี้ เสียงที่ท่านได้ยินก็เป็นเสียงดนตรีนะครับนี่ พี่ลิ้นจี่เล่นประกอบให้นะครับ เนต้ากำลังถอดจิ๊กซอว์ตัวเลขครับ ถอดแล้วจะใส่ลงถูกต้องหรือเปล่าครับ นั่งให้กำลังใจโดย พี่เบส โฮมวัต นะครับวันนี้มาให้กำลังใจน้องด้วย มา ปลูกมันครับเอาเก็บมัน มันสำปะหลังเท่านี้แหละได้หลายอยู่ ติดต่อจิ๊กซอว์ครับแกะออก แกะออกแล้วแกะออกแล้ว ใส่ถึงบ่เนาะบัดนี้นะอ้าวเลข7ลอกแล้วนะ ไม่น่าจะทนนะครับ
มันเป็นติดกาวเฉยๆนะ
ติ๊กเกอร์
อืม ไอ้ของข้างในเรียบร้อย
นี่คือบรรยากาศยามเย็นๆครับ บรรยากาศยามเย็นๆครับที่ The Cog World Country ของเรานะครับ คุณแม่ก็กำลังเตรียม ขนมของฝากให้ลูกชายครับ ลูกสาวก็นั่งเห็นแต่ข้างหลังล่ะครับผูกจุก เป็นสาวเลยมื้อนี้ โอ้
เฮ็ดเอาลูกเอา
ไปแล
จิ้ว้เนี่ยเลย
ว
เอาลุงหน่อยจี เออ แมวเราเจ้าเนี่ยปลาแท้ปลาเหี้ยเนี่ย
ข้างนี้ ป้าหนุ่ยให้กับข้าวครับ เมนูไก่มื้อนี้ครับ
ผัดไก่
ผัดไก่ ไปไหนเอ่ย
ผัดไก่
ไปไหนมาครับ
ถามว่า ย่างขาเอาผัดไก่อยู่บอกเลยเด้อ
ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe ช่องออนแต่อ เรคคอร์ดนะครับตอนนี้เหลือแต่ออนแต่อครับ เพราะว่าผู้ลางคนกำลังอุ่นอวยกับเรคคอร์ดอยู่ พอย่างได้รอดแล้วเดี๋ยวพ่อปิดเด้อเดี๋ยวพ่อปิดถอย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  ถอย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  ถอยถอยถอย ถอยออกมาก่อน ถอยออกมาก่อนเร็ว เร็ว ถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อนเดี๋ยวพ่อจะปิดแล้ว พ่อจะปิดแล้ว โอ้ก็ยังอยากขึ้นอยู่ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปเนต้ากำลังอยากกระเมื่อล่ะ เดินทางก่อนเมื่อบานก่อนเมื่อไพรบึ้งก่อน ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามคลิปต่อไปครับ